เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันก่อนนะคะสำหรับรางวัแลแรกอ่ะเดี๋ยวเชิญดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะรางวัลป้ายไฟสุดเจ๋งทูเยอ a ์แอนิ r มชันรีการ์ตพัทแชริตี้ตลอดระยะเวลา2ปีมีงานต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอนรายการมินิคคอนต่างๆ และคอนเสิร yeah. ์ตใหญ่ๆนับไม่ถ้วนที่พวกเราเหล่าแฟนจ๋าทั้งหลายจะได้พบได้เจอทุกครั้งก็คือปายไฟสุดเจิดนาว่า G U N N A, M a, a P a T กันนะรัทตามไปทุกคนทุกแห่งไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขาและรางวัลายไฟสุดเจิดในปีนี้ของมอบให้ แก๊้ใยให้หมดให้หมดเลีเดียวไม่ใช่คำว่าแก๊งเดี๋ยวขอ เกียรติให้กับการนิดนึงนะครับทีนี้ขึ้นมาทำไมคอ่ะตอบเพคะตัวตัวตัวจริงๆการป้ายไฟยังมีหลายท่านนะคะอ่านะคะขึ้นมามีตั้งแต่รุ่นแรกนะคะ เรไ้ไม่มีหลายุูนแล้วม่มีลหลายุูนแล้วนะครับมาถึงการครับผมเราจะทำที่มองอย่างอลังการเออออรากรครับผมเดียกจะภาพมั่วสุมตกลนไหมครับ คือป้ายไฟที่จะบอกว่าทํางานเหนื่อยนะคะทั้งเหนื่อยทั้งหนักแล้วก็บางงานอย่างเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยต้องจ่ายเงินเองด้วยนะคะจ่ายเงินเองด้วยนั่นแถวหน้าก็ไม่ได้นั่งองไมอยู่ข้างหลังเพราะเดี๋ยวป้ายบังเขานะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความมีน้ําใจนะคะมามีน้ำใจแล้วกันค่ะสหรับรางวัลตอ